สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นเกม FreeFire นะครับผมวันนี้ผมจะเล่นให้น้องๆหนูๆดูนะครับว่าการคิวระดับเทพเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะใช้ปืน เอาปืนอะไรดีนะเอา M4 แล้วกันเอา M4A1 แล้วก็กับ M1887 ปืนลูกซองนะ แล้วก็ magazine level 3แล้วก็ปลอกเก็บเสียง เอาอะไรต่อดีเอา กริบมือเลเวล3ด้ามจับมา scope คูณ4มา แล้วก็ยาหน่อยสักนิดนึง ไม่นิดละเยอะแล้ว โอเคเอายามาเอาให้ full เลยเต็มที่เลย โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะคิวให้ถึง100ตัวเลยนะครับผมอุ๊ย อุ๊ย โอ้โหตายก่อนไม่รู้ว่าผมจะคิวได้ถึง100ตัวหรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก็มาดิครับ หัวแตกไปหนึ่งตัวแล้วครับ ยากระโดด2ตัวครับ จัดไปสวยๆ <laughs> ตัวที่3กำลังมาเอ้าใครแย่งคิว ไม่ตายครับ มา หัวแตกไปดิ ตัวที่3แล้วครับ มา วิ่งมา เอาไม่ตายเฮ้ย3 4มีตัวเสือกอะ ไปตัวที่5เริ่มเกมมาก็โดนเขาคิวเลยครับผมเดี๋ยวผมมาตามคิวที่หลัง แวบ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 6ตัวจ้า ลูกซองนี่มันดีเนาะ ถ้ายิงใกล้ๆนี่คือ2นัดตายอะ โหดจัด ตายไหม ไม่ตายครับ M4 ยิงทีละนัดนะครับแต่ว่า ต้องกดยิกยิกอะยิกยิกเลยอะ ถึงจะโดนเนาะ อันนี้ไม่ยิงครับเพื่อน1ศพหรือเปล่าไม่ใช่ดิ มีคนรัดโอเคศพที่9ครับ วู้มันจัง โอ้โหอยู่กันเต็มเลยตรงนี้ ตัวที่10มายัง โยกโยก <laughs> เอ้าโดนลัดเฉยเลย มาใกล้ๆปังปัง10ตัว สวยๆครับ ปั๊มยาแป๊บเฮ้ย11 Come on baby 12ครับ <laughs> ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหเกิดใกล้ๆเอาไปดิ ซ้ำครับต้องซ้ำครับ13โอ้โหโชคดีโชคดี มาอย่าต่อยเราอย่าต่อยเราอย่าต่อยเรา14ตัวครับผม ต่ออีกสวยๆหัวไหมหัวไหม แตก1 15ตัวแล้วครับ แน่แน่แน่จะวิ่งหนีไปไหนเธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลูกซอง100 เมตร16นะครับ ปาดปังเอ้าโดนล้าเฉยเลย เอาไป ไม่เปิ้กว่าจะตาย17แล้วครับ แน่แน่อุ้ยหมีน้องหมีหมีหรือเปล่าตัวสีชมพู หัวแตกไปดิครับ18แล้วครับโอ้โหใกล้ๆอย่างนี้สวยดีครับ19ครับ มา ปึ้ง20แล้วครับผมตอนนี้มีผู้รอดชีวิต11คนนะครับ คิวไป20โอ้โห21มาอย่างต่อเนื่อง จะ นึกว่าจะไม่รอด22แล้วครับอ้าวเซอร์ไพรส์23โบ๊ะบะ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 เอื้อเอื้อโอ้โอ้สาหัสสาหัสเอื้อโอ้โหไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้มาต่อเลยครับ24ไหม24หัวแตกไปดีครับ มากันต่อเนื่องโอ้โห25เนาะเนาะ จะได้ไหมโอ้โหหันหลังอย่างนี้หัวแตกไปดิ26ครับ โอ้โหเจออย่างนี้แอหลบไม่พ้นตามครับเราตามนะครับ ปะ27แล้วครับผม โอ้โหมาอย่างต่อเนื่องโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้สวยสิครับ28ศพแล้วครับ โอ้โหมันมือมาก ปัง29โอ้โหโชคร้ายของเขานะครับได้มาเกิดที่เดิมโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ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 โอ้ใครนอนอยู่บนนั้น <laughs> โอ้ย เอื้อเอาไป M4 100 เมตร30แล้วครับ มาอย่างต่อเนื่องโอ้โอ้อย่าหลบอย่าหลบพี่จ๋าอย่าหลบ อย่าหลบออกมาซิ เฮ้ยไม่ออกมาเฮ้ยไกลๆแวบๆเอาไปโอ้โหตายพร้อมกันเลยครับ23 21โอ้โห32ผู้ผิด <laughs> มาใกล้ๆอย่างนี้ก็เสร็จพี่ดี33ครับ แน่อย่าหมอบอย่าหมอบข้างบนเห็นนะเห็นนะอุ้ยทำไมไม่ตายเอ้ย เยอะทำไมมันเยอะจังวะแถวนี้ เนี่ย หัวแตกไปดิ33 34ใกล้ๆใกล้ๆมี ปะ35ไป อีกศพหนึ่ง36โอ้โหย เฮ้ย37ครับผมโชคร้ายนะครับผมมาเกิดใกล้กัน <laughs> โชคร้ายของเขาจริงๆเลยอุ๊ยโอ้โหครึ่งหลอดโอ้โห38โอ้โหโชคดีครับ โอ้โหหัวแตกศพที่39ครับบะ อย่างเดือดโอ้โห40ไม่หยุดเลยครับ จะไหมสักทีสักที41รออะไรล่ะครับอุ้ย เอ้ามาดิก็มาดิครับ โถไม่ออกมาเฮ้ยใกล้ๆตรงนี้มีเดียนหันหลังก็เสร็จสิ42ไป บะเอ้าโดนล้าเฉยอุ้ยบังเอิญ43แอะไกลๆเห็น โอ้โหกว่าจะแตก44ตรงนี้คนนี้เพื่อนเรานะครับเราไม่ยิง เนี่ย45ครับ ก็วิ่งมาดิ46อุ้ยโอ้โหเต็มไปหมด 47เอาว่ะ อือหือ48ครับผมกระโดดลงมาเนะจะเอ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 จะไปไหนอย่าต่อยเราอย่าต่อยเราอุ้ย49เหมือนคนนี้เขาเป็นมิตรนะครับน่าจะมือใหม่มาดิ50สวยๆไม่แตกว่ะ ไกลๆแม่งแตกยากอย่าหนีแน่แน่รู้นะ ปังงานล่ะ50ไกลๆหน่อย51ใกล้ๆแม่งเกิดมาแล้วโอ้โหจะทำไหมอย่าเพื่อนอย่าบังเพื่อนอย่าบังลูก โดนเพื่อนลาครับเหลือ51ศพ อย่าแน่52สวยๆก็มาดิครับ ลูกซอง100 เมตรหัวแตกไปดิ53 54โอ้โห มากันต่อแล้วครับ ยอดคิวเรื่อยๆไม่แตกว่ะสักที55หยุดไม่อยู่อ่ะ56อุ้ย57โบบะโบบะ58ครับผม59ก็มาดิ60โอ้โหตอนนี้ในห้องเหลือ7คนแล้วนะครับผม61คงจะแบบโอ้กูตายบ่อยกูออกห้องดีกว่า62นะครับ เฮ้ยวิ่งมาอย่างนี้ไม่รอดดิครับ แตก1 63ศพ วู้ แนะแนะแนะ สวัสดี64มาเข้ามาห้องมาเพิ่มหนึ่งนะครับ โอ้ย66 67 68โอ้ fuck แย่69แม่ง ขอให้ถึง100ครับอย่าเพิ่งออกจากห้องกันเลยผมเหงาผมเหงา70ก็มา อย่างต่อเนื่อง แน่หันหลังอย่างนี้ศพ71ไป ว้า72เกิดมาอย่างนี้อือฮือ73ลูกซองนี่มันดีจริงๆเลยอ่ะโอ้โห ถึงว่าทำไมคนชอบใช้74ครับ อุ้ยรอดได้ไงอ่ะ M4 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 ช่วยพ่อหน่อยโอ้โหเพิ่งเกิดมาโอ้โหเพิ่ง ไม่ทัน reload แป๊บเอาลูกซอง100 เมตร75กระโดดดึงโอ้เจอใครคนหนึ่งยิงดิ ปังป่ะ100 เมตร headshot 76 77อู้ทำเป็นเล่นไปเอ๊ะเล็งเล็งยิงเล็งยิงหัวแตกไปดิ78ลูกซองอีกนัดหนึ่ง79โอ้โหหยุดไม่อยู่80 81ไหม81ไหม81จริงๆด้วยครับ82ก็ตามมาเรื่อยๆจะ100แล้วนะครับ เฮ้ย783ครับโอ้โหตอนนี้มีในห้องเหลืออยู่5คนแล้วนะครับผมหนีออกกันหมดแล้วครับผม <laughs> 86แล้วครับ 87ไปดิ88ไปดิโอ้ฟากตอนนี้ห้องเหลือ4คนมาหลบอะไรอยู่นี่มาหลบอะไรอยู่นี่ มาให้คิวซะดีๆมอบมามอบมามอบเลยมามอบ89ครับ จะครบ100แล้วครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหเกิดอย่างนี้แตกไปดิครับ90อีก10คนเท่านั้นนะครับ ขอร้อง อย่าออกจากห้อง <laughs> อยากให้ถึง100โอ้โหหัวแตก91ไปดิแน่เจอแล้วโอ้โหก็จะวิ่งหาเจอ ปังปัง92ครับ แน่ อุ๊ยเห็น ไม่ครับสักทีสักทีสักที อย่าแอบเปลี่ยนที่ดีกว่าแน่ผมมาตรงนี้เอาดิ เอาดิครับ93นะครับผม อีก7คนเท่านั้นนะครับผม อีกนิดเดียว ใกล้จะสำเร็จ94ขอร้องอย่าแอบโผล่มาโผล่มาสักที ใครรัด อย่าออกมาออกมา โอ้โหเพื่อนมาบังเพื่อนบังเป้าตายแล้วโอ้โหแฟดแฟดโอ้โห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 ลูกซองลูกซองโอ้โหไม่ทัน95ครับ95แล้วนะครับผม ก็จะหนึ่งแม่มา96นอนนออีก4ตัวปึ้ง97แน่แอบแอบคนน้อยและแอบบอกวิ่งมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ วิ่งมาอย่างนี้ก็สวยดิ98อีก2ตัวเท่านั้นนะครับอีก2ตัว ก็มาดิครับ วิ่งมาอย่างนี้99อารมณ์แบบกูยอมมอบอ้วตายสักที อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวเดียว ผมอยากจะรู้มันเป็นยังไงเจอแล้วยิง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 โอ้โหยิงดักไม่ทันครับตามอย่างนี้ต้องตาม อยู่ในห้องอยู่ในห้อง เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอโอ้โหสงสัยปั๊มยาแน่นอนนั่งมอบโอ้โห99แล้วครับ100แล้วโอ้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะครบ100ดีที่เขายังไม่ออกจากห้องนะครับผม ผมก็ขอบคุณนะครับที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ยังไงก็ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย